เสี่ยว
คำ
ยัง
ไปซื้อถ่านให้กูได้ไหมกูจะไปกินดองนะ
เออได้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 
เอาสองคู่เด้อ
สองคู่เนาะ
เออสองคู่เด้อ
อันใบยังนี่น่ะ
ห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยบาทพอแล้วเนาะ
เออเอา
เขาสาวข้าวเหนียวยังรอคำจริงจากใจ
สาวใดพี่ไม่เคยข้องเกี่ยวเป็นสาวข้าวเหนียวพี่เสียวหัวใจ
มาละ
โอเคโอเคเชียว
ต่อไปไม่ไหว
ได้ถ่านมาแล้วนี่
ให้แม่ไป
สองคู่
โอเคโอเค
ไปแล้ว
ไปมึงไปแล้วมึงเนาะ
เอ้ยไปแล้วหมู
ไว้ไหล
นั่งกูไปคนเดียวเด้อ
เออ
โอเคโอเค โอ้ย
น้องฮักอายตั้งแต่ดนนานตั้งแต่ผู้พานยังเป็นดินทรายน้องฮักพี่ ดีหลายหลายเกิดเป็นเสื้อผู้ชายคือเท้าขาแดงขาแดงที่น้องนางอาย สัจจาผู้ชายเว้าคืน
เจ้าลืมแล้วน้องแฟนคนที่หวงแหนและเอาใจ ดังตามภาษาบ้านป่า โอ้กันดาเอาสัญญามันหมาย สัญญากันว่าจะหักจนตาย ฟ้าสลายก็จะบอกคิดลวง ต่อมารถมาจอดหน้าบ้าน โอ้คานเจ้าเปลี่ยนไปแล้วพุ่มพวง คำสัญญาก็มากลายเป็นคำ เห็นน้องนางไปซ่อนท้ายเอ อา ไอ้นางแนม โอ้ยโอ้ยอายเมื่อแขนพี่ชายไปสนใจ น้องคนดีมีคนเคียงข้างบ่ห่างไปใส่
ไปเนิน
หากมาเป็นเคยพ่อแม่ของน้อง
เมื่อยเมื่อยเมื่อยน้ำเบาอยู่เฮือนอยู่บ่ บ่าว
สัญญาลืมหมด
อยู่เฮือนอยู่บ่น้อบ่าวเอ้ย
ก็จำเลยเนอสามวัย
อยู่เฮือนบ่
น้องนั่งวางคิดไปคนเด
อยู่เฮือนบ่นะบ่าวี
ยว เคยกีบดอกจาน
โอ้ยหนักเลย อยู่อยู่บ่ไขประตูนี่
แต้มผมให้นางหลายเที่ยว
มีพายุบ่
ปีนี้ต้องมาคนเดียว
โอ้ยบ่อยู่ก็ขึ้นเลยแหละ
แห่งเหี่ยวหัวใจเหลือเกิน
เฮือนบ่าวเฮาเนาะ
ป่านนี้
เออบ่
คนดี
ไปเออเนาะมีพายุซับ มีพายุก็เศร้าแล้วเฮือนบ่าวเฮาเนาะ บ่าวเฮาเป็นสาวเด้ อู้เมื่อย
นาแล้วน้ำตะลัง
อ้าย
คิดถึงเมืองหลัง ต้องมาคนเดียว แห่งเหี่ยวหัวใจเหลือเกิน
เมื่อย
ป่านนี้
เมื่อยมาแรกจะไปเล่นสาว ฮอดแล้วย่างแต่บ้านคอยมา โอ้ตาย สามชั่วโมงพอเลย มาเล่นสาว มีผู้สาวให้เล่นนำบ่มาแรงเนี่ย เดี๋ยว เลย อืม
คันเจ้าว่าพร้อม คัน